สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และเพื่อนๆที่เข้ามาชม ในคลิป ของช่อง Wasan พาทัวร์นะครับ วันนี้ เป็นเช้าอีกหนึ่งวันที่ มีความวุ่นวายนิดหน่อยเล็กน้อยกับเครื่องจักรของผมนะ กับเครื่องจักรเจ้าไอ้หกศูนย์หกศูนย์ fs เนี่ย Caterpillar เนี่ย คือตอนนี้ผมอยู่ที่ หกศูนย์หกศูนย์ fs ซึ่งเป็นรถ เบอร์ เบอร์สอง ในในในโปรเจกต์นี้ที่ที่ที่ผมดูแลอยู่ คือจะมีเอ่อหกศูนย์หกศูนย์ fs อยู่สามคัน คันเบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็เบอร์สามแต่คันนี้เป็นเบอร์สองนะครับ ก็ สตาร์ทไม่ติด สตาร์ทไม่ติดมา สองวันละ ก็ช่างก็กำลัง กำลังเช็คดูปัญหาว่ามันปัญหามันเกิดจากอะไรเมื่อวานก็ครึ่งวันจอดนะ ส่วนวันนี้ก็ส่วนวันนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่า จะอีกกี่ชั่วโมง แต่เมื่อคืนเนี่ย คือพอจอดเติมน้ำมันแล้วก็ สตาร์ทไม่ติดเลย แต่เห็นมีการ action แล้วคือมีการเปลี่ยน มอเตอร์มอเตอร์เอ่อ starting motor คือไดสตาร์ทนะคือไดสตาร์ท ไดสตาร์ทมันก็ เครื่องหนึ่งก็มีสองลูก เครื่องสองลูก ก็เดี๋ยวจะพาไปชมว่า เครื่องยนต์ของเราเครื่องนี้ มันเป็นยังไง อาการที่มันสตาร์ทไม่ติด คือช่างเขาได้มีการทำอะไรไปบ้าง เดี๋ยว ไปชมกันก่อนจะไปก่อนจะไปชมก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Wasan พาทัวร์ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ ไป ไปชมกันที่ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง Let's go จะให้ชม ใกล้ๆนี้ก็เป็นใน รถเบอร์ ลิเพอร์ เก้าสองห้าศูนย์ ตัดอยู่นะ อันนี้ปัญหาของเราคือ ไฟมันไม่มา ไฟไม่จ่ายเข้ามาใน ใน main switch นะ ตอนนี้พาเพื่อน ลงมาที่ห้องเครื่องนะ มาดูซิว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมันทำอะไร คือตอนนี้ เครื่องจักรไฟไม่ไฟไม่เข้า main switch ช่างก็ กำลัง แก้ปัญหาอยู่นะครับว่ามันเกิดจากอะไร นี่เป็นกล่อง กล่องควบคุม ระบบไฟของเครื่องยนต์ทั้งสองเครื่องนะ เห็นไหมสาย ระยงระยาง สายไฟอีลูตุงรังเพราะในนี่เป็นแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่แต่ปิดไว้คือมันหนักนะผมคนเดียวยกไม่ไหว ฝามันใหญ่ ถ้าเปิดได้ให้เพื่อนๆดูว่าแบตเตอรี่ ขนาดลูกขนาดไหน ลูกใหญ่ขนาดไหนแต่เป็นแบตเตอรี่ลูกใหญ่นะ ลูกใหญ่ยกคนเดียวนี่แทบไม่ไหวอะ เป็น นี่เป็นเครื่องยนต์เบอร์ เบอร์หนึ่งเครื่องยนต์ซ้าย มีความรู้สึกว่า น้ำจะรั่ว มาเปิดไฟ น้ำจะรั่วตรงนี้นะ ตรงนี้น้ำรั่ว ก็ ข้างในนู่นน่ะ คือไดสตาร์ทอยู่ข้างใน เพื่อนๆเห็นไหมเห็นตุ่ดดำๆไหม ตุ่ดดำๆในนู้น ไดสตาร์ทที่อยู่ข้างในนู่นนะ คือเราไม่สามารถเดินเข้าไปได้มันมันเลอะ ฝุ่นแล้วก็น้ำมัน น้ำมันที่มัน คราบน้ำมันที่มันเกาะนานๆแล้วฝุ่นมันเกาะอยู่อะ มีแอบดู แอบดูข้างใน โอ้โห ฝุ่น ไอ ฝุ่นแม่งเคลอะเลยอะ ข้างในเนี่ย คือมันไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย เห็นไหม เพื่อนๆเห็นแบตเตอรี่ ฝุ่นเป็นกองเลยอะ ไม่ไหว นี่เป็น ถังน้ำมันไฮดรอลิกนะ ระดับน้ำมัน ระดับน้ำมันอยู่ที่ ตอนนี้เป็นระดับ maximum เนี่ย maximum อยู่ตรงนี้นะ คือระดับน้ำมันโอเค ระดับน้ำมันไฮดรอลิกไม่มีปัญหา มันมีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟ นี่เป็นเครื่องยนต์ขวา ส่วนนี้ก็ ไดชาร์จ เราไม่รู้ว่าไดชาร์จมีปัญหาด้วยหรือเปล่า ชาร์จไฟไม่ไม่ดีหรืออะไรยังไง แต่เครื่องจักรเครื่องยนต์ใหญ่ๆเงี้ยมันมีระบบไฟ ควบคุมอยู่เยอะแยะมากมาย ระบบไฟมัน ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่ช่างที่ เฉพาะทางเนี่ย คือแก้ปัญหายากมาก เนี่ยตัวนี้เป็นตัว อี ซี เอ็ม ตัวระบบไฟที่มันควบคุมเครื่องยนต์เนี่ยทั้งหมดเนี่ย อี ซี เอ็ม ตัวสั่งงานนะ ตัว เขาเรียกว่า อี ซี เอ็ม แผงระบบไฟ ควบคุม เครื่องยนต์ ทุกอย่าง ของแต่ละเครื่องยนต์ นี่ก็ชุดหนึ่งก็ควบคุมเครื่องยนต์เครื่องยนต์หนึ่ง ส่วน มาอีกฝั่งนี้ก็จะมี ตรงนู้น จะมี อี ซี เอ็ม ตรงนู้นก็มี อีกชุดหนึ่ง เป็นของเครื่องยนต์ขวา โอเค ตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนไดชาร์จไอไดไดสตาร์ทเรียบร้อยไปแล้วนะ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ทีนี้ ปัญหาคือไฟมันไม่เข้า ไฟมันไม่เข้าเอ่อ main switch ไม่ไม่รู้ว่ามีปัญหาตรงไหนอะไรยังไง ก็คงต้อง รอ รอต่อไปนะ รอช่าง ในนี้ ในนี้เป็นห้อง เป็นห้องพัดลม พัดลมหม้อน้ำนะ พัดลมหม้อน้ำ เป็นพัดลมหม้อน้ำเปิดยาก นั่นเอาเปิดได้ละ นี่เพื่อนพาเพื่อนดู ดูความยิ่งใหญ่ของมันนะใบพัดอะ อันนี้ใบพัดพัดลมหม้อน้ำนะ ดูความยิ่งใหญ่ของมันนะ โอ้โห เครื่องจักร คันนี้เนี่ยราคาหลายร้อยล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะไม่ใช่หลายร้อย ล้านบาทนะ หลายร้อยล้าน ยู เอส ดอลลาร์ เพื่อนๆเชื่อไหมว่าฟันมุงกีเนี่ย เอ่อ สามารถ ซื้อ รถได้เป็นคันๆอะรถปิกอัพอะปิกอัพมือสองนะสำหรับฟันฟันมุงกีนะ ไม่เกี่ยวกับ เดี๋ยวเอาไว้ผม จะพาเพื่อน ไปชม บุ้งกีอัปเดตบุ้งกีให้ชมว่า เอ่อ มันเป็นอะไรยังไง เฟอร์นิเจอร์มันราคา น้ำหนัก ส่วน วันนี้ พามาชมเครื่อง ที่มีปัญหาอยู่ นี่ก็เป็นพวกท่อท่อ ไอ ดี เป็นท่อ ไอ ดี มาจากกรองอากาศลงมาเข้าเครื่อง ก็เข้าหม้อน้ำเข้าอินเตอร์คูลเลอร์ เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ ไม่รู้จะใหญ่ไปถึงไหน แต่รู้สึกว่าหม้อน้ำจะ ตันหน่อย เคลอะเลย โอเคครับก็ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามา มาใหม่นะครับเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับให้กับ Wasan พาทัวร์นะครับ วันนี้ก็มา มา เช็คเครื่องจักรว่ามันปัญหาอะไรมัน มันปัญหามันมันเกิดมาหลายวันแล้วเครื่องนี้เครื่องจักรเครื่องนี้ โอเคเดี๋ยว ขึ้นไปข้างบนกันนะ อึ๊บ มาดูบันไดเนี่ยขึ้นไปนะ ครับนี่ก็พาเพื่อนเข้ามา อีกฝั่งหนึ่ง มาชมเครื่องยนต์อีกฝั่งหนึ่ง เป็นฝั่งซ้ายของเครื่องยนต์ไอ้ฝั่งขวาฝั่งขวาสิ นี่ก็เป็นใน เอ่อ engine oil filter คือ เป็น กรองน้ำมันเครื่องนะ กรองน้ำมันเครื่อง หนึ่งสอง สามนะครับสามลูก ส่วนนี้ก็เป็นเชื้อเพลิง ดีเซลกรองน้ำมันดีเซล กรองน้ำมันดีเซล สองลูก อันนี้ น้ำมันเครื่องสามลูก ครับ นี่เป็นชุดไอ ชุดปั๊ม ปั๊ม เป็นในตัวที่ ดูดน้ำมันเครื่องนะ น้ำมันเครื่องผ่าน ผ่านผ่านกรอง มันจะมีมีท่อ ท่อต่อเข้าเครื่อง ส่วนเรื่องเครื่องยนต์ผมก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะเพื่อนๆคนไหนที่มีความรู้กับเครื่องยนต์ก็ แชร์แชร์ประสบการณ์กันนะครับ ปั๊ม นี่เป็นตัวปั๊ม ปั๊มน้ำมันเครื่องปั๊มเอ่อโซล่านี่เป็นปั๊มดีเซลเข้าเนี่ย ปั๊มดีเซล เข้าไป ข้างในเนี่ย ผมก็ไม่ อย่างที่บอกครับคือ ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์ เพื่อนๆคนไหนที่มีความรู้เกี่ยวกับเครื่องยนต์ก็ แชร์ประสบการณ์กันนะครับ เข้ามาแชร์เข้ามา ให้ความรู้ ในช่อง Wasan พาทัวร์ได้ครับ สำหรับพวกเรา ชาว Equipment <laughs> โอเค ชมจุดอื่นกัน ออกจากห้องเครื่องยนต์มานะ นี่ก็เป็นห้องควบคุม ควบคุมไฟนะ แต่ว่า อันนี้เป็นไอ จริงๆแล้วมันเป็นพัดลม เป็นมอเตอร์พัดลมที่มันดูด ดูดพัดลมเข้ามาเป่าในพวกระบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆนะ เป็นใน เดี๋ยวนะ เป็นเขาเรียกว่าตู้ control ตู้ control อี ซี ยู ฟิวเยอะแยะมากมาย ดูฟิวที่ว่ามันฟิวตัวไหนมันเด้งมั่ง เราก็จะมาตรวจเช็คดูฟิวตัวไหนมันเด้งมั่ง ก็ไม่มีนะ แต่ว่าไฟมันไม่เข้าไง ไฟไม่เข้า main switch ก็ ถ้าไม่ ไม่เก่งจริงไม่เจ๋งจริงก็คลำ คลำไปเถอะ ครับ โอเค นี่จะเป็นพวก ปั๊มไฮดรอลิก ปั๊มพัดลม สองลูก ปั๊มสวิง main ไฮดรอลิก main ปั๊ม เพื่อนๆคนไหนอยากรู้อะไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันในการทำคลิปนะครับ ระบบไฮดรอลิก เยอะแยะมากมาย บางอย่างก็รู้ บางอย่างก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าเครื่องจักรใหญ่ แต่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือรู้นะครับ นี่ก็เป็นในกล่องเขาเรียกกล่องเอ่อโซโว ระบบไฮดรอลิกนะ แผงควบคุมระบบไฟมันมีเยอะมากเลยนะ นี่ก็เป็น ระบบกล่อง ระบบไฟเซ็นเซอร์ มันก็จะส่งไปหาไอ้ ห้อง control ระบบไฟเมื่อกี้ที่ผมให้ดูเมื่อกี้ เคลอะ มากมาย คือเครื่องจักรตัวนี้ไม่ไม่ได้ล้าง ไม่ได้ล้างมา หลายวัน ทำงานกับฝุ่นถ่านดูสินะเพื่อนๆดูสินะ เคลอะเลยอะ ครับก็ โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับ คลิปนี้ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมาก ก็เดี๋ยวรอ รอช่างนะครับ ผมมารอช่างมา มาทำระบบไฟ เรียบร้อยแล้วคงต้องเขาคงคง คงไม่นานนะเมื่อวานนี้ครึ่งวันก็ jump start แล้วก็สตาร์ทติดแล้วก็ทำงาน พอจอดจอดเติมน้ำมันแล้วสตาร์ทไม่ติดอีก คือมีปัญหาระบบไฟ ช่างก็กำลังแก้ปัญหาอยู่นะ สำหรับคลิปนี้คงต้อง ขอปิดคลิปไว้ เพียงเท่านี้ก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ก็รอช่างอยู่ สรุปก็ ไม่รู้ว่าปัญหาเกิดจากอะไรแน่นะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน <laughs> ถ้าเกิด เอ่อยังไงแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมอีกทีว่าปัญหามันเกิดจากอะไร รอให้ช่างเขา จัดการให้เรียบร้อย แก้ปัญหาตัวนี้ให้มันจบนะ เพราะตอนนี้มันแก้ปัญหายังไม่จบ ก็เลยไม่รู้ว่ามันปัญหามันเกิดจากอะไรแน่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูคลิปที่ผ่านๆมาด้วยนะครับ ฝาก เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ เข้ามาชมใหม่ๆ เพื่อนๆสปปลาว ผมก็ก็รู้นะครับว่ามีเพื่อนๆสปปลาว เพื่อนๆ จาก กัมพูชา นะ แล้วก็เพื่อนๆคนไทยทุกคนนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไม่กดแชร์ไม่กดไลค์ก็ได้นะ แต่ขอกด Subscribe คนละหนึ่ง Subscribe หนึ่ง Subscribe นะครับ จะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะ โอเค คลิปต่อไปจะเป็นอะไรยังไง อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาด สำหรับวันนี้คลิปนี้ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ